ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงของครูสายัณห์สัญญานะฮะฟังเพลง จำปาลืมต้นนะเป็นเพลงต้นฉบับนะดังในเมื่อก่อนนะครับ ก็ฝาก รับเชิญรับชมรับฟังได้นะฮะ เดือนห้า หน้าแล้ง ลมแรงพัดชอบมะม่วง ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวง หัวใจข้ากรวงเหมือนโดนมีดหั่น คิดถึงจำปา หนีหน้าคนบางเดียวกัน เจ้าอยากเป็น สะใภ้นายพัน หันไปบางกอกไม่บอกสักคำ เดือนห้าผ่านไป นี่มันก็ใกล้เดือนหก อีกไม่ช้าฝนคงจะตก รดพื้นนาเข้ากรา ชุ่มช่ำเดือนหกปีนี้ ไม่มีแรงจะไถดำ เจ้าจำปาทิ้งนาเคยทำ ทิ้งกำข้าวกล้า ไปหาห้องแอร์ ไอ้หนุ่มบ้านนา หน้าตามันดำเหมือนถ่าน ผิวคล้ำดำกราน เพราะงานมันหนัก จะแย่ รูปข้าไม่สวย ไม่เหมือนคนรวยห่มแพร คนบ้านนอกกินจอกกินแหน มีแต่ทางแพ้ ช้ำใจช้ำใจ เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ยินเสียงทุยกูร้องหารวง เหมือนข้าห่วงหา จำปาฝันใฝ่ หอมดอกจำปา รวยรินส่งกลิ่นไปไกล ยิ่งคิดถึงคนที่จากไป แอบยืนร้องไห้ ใต้ต้น จำปา10 นิ้วผมก็กราบขอบพระคุณมากนะฮะ